ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ WCI ของเรานะครับเวอร์แพนกับเวอร์แพนไคโตซานนะครับวันนี้เราบุกเข้ามาในป่าปามเลยนะครับเรามาดูกันว่าปามที่ใช้คู่หูวัสดุของเราเป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไงเรามาเจอกับเจ้าของก็เลยครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ใครเป็นเจ้าของครับผมสองคนสองท่านนี้เป็นทั้งคู่เลยใช่ไหมครับคุณพี่ชื่อ และลื่นจ่าประภัยค่ะคุณพี่และลื่นจ่าประภัยเรียกง่ายว่าพี่รื่นเนาะโอเคท่านนี้ผมเอครับคุณเอนะครับวันนี้เราเข้ามาดูสวนปาล์มที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เรามาเพียงแค่ไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนค่ะไม่กี่เดือนใช่ไหมประมาณสัก3าเดือนได้ไหมพี่ได้ประมาณประมาณสัก3าเดือนทีนี้เราลองมาดูกันว่าหลังจากที่พี่เขาได้ใช้ได้พบคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนะเป็นยังไงบ้างใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คำถามนี้ใครจะเป็นคนตอบดีครับอ้าวส่งมาที่พี่เอ๋พี่เอ๋พี่เอ๋คู่นี้ใช้มาประมาณสามเดือนใช่ไหมครับแล้วอะไรบ้างที่เห็นว่ามันแตกต่างจากเดิมจากที่เคยทำมาตั้งกี่ปีกี่ปีเป็นไงมั่งคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้ไม่ได้ใช้ัน้แต่ตัดทีนึงมันจะไม่ได้ไม่ได้ถึงสามเที่ยวไม่ได้ถึงสามเที่ยวครับรถรถรถถ่ายนะพูดถึงรถถ่ายที่ตัดแต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ประมาณสักสี่ สิบห้าวันนะสี่เที่ยวขึ้นหลังจากใช้ปูนี้แล้วอ่ะปรากฏว่าตัดได้มากขึ้นครับได้มากขึ้นตัวเขาเรียกตัวเมียเนาะตัวเมียมันมีมากขึ้นครับมีมากก็เลยได้เยอะอันนี้ชัดเจนมากคือมันมันมากขึ้นครับแล้วน้ําหนักเป็นไงน้ําหนักองน้ําหนักก็ตามนั่นแหละดีขึ้นดีขึ้นเพราะปริมาณมันมากขึ้นด้วยใช่ไหมทลายมันก็ใหญ่ปกติเมื่อก่อนตัดไม่ได้เยอะทลายมันเล็กเมื่อก่อนทลายมันเล็กมันเพอมัน หัออกก็ได้แต่ตอนนี้ทลายใหญ่ลูกใหญ่อลูกมันใหญ่น้าหนักอ่ะมันเพิ่มขึ้นแล้วสภาพของต้นที่ที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันมันดีขึ้นกว่าเดิมไหมคือการเขียวการสดของใบของอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันดูแตกต่างจากเดิมบมากมันก็จะเขียวขึ้นมันเขียวขึ้นสวยดีขึ้นครับเห็นว่าพี่ลื่นบอกว่าพี่ลื่นจะไม่ใช้ ไม่ใช้เคมีปกติไม่ใช้เลยแล้วก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับค่ะอ๋อนี่จะดงว่าพี่เอ้าแล้วทุกทีพี่ใส่ปุ๋ยอะไรครับที่บ้านใช้มีขี้ไก่อยู่อ๋อที่บ้านมีขี้ไก่ใส่โอ้โหดีเลยนะครับก็ไม่ไม่ไม่สนเคมีเลยแล้วแปลงเนี้ยน้ํามันจะท่วมมันก็จะไม่ให้ไม่ได้ผลเต็มที่พอถปีน้ําจะท่วมมันจะแช่คอมันก็เน่าใช่ไหมคะรับแล้วมังก็บังเอิญว่า สามปีเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มให้ผลแต่เรายังให้ผลไม่ได้ไม่ได้เท่าที่ควรนี่ส่วนใหญ่เนี่ยปาล์มเนี่ยสามปีหมดเลยเหรอค่ะสามปีโอ้โหสามปีแล้วพี่ได้ได้ตัดได้ขนาดนี้เลยเหรอผลผลิตมปกติเขาเพยอะนะแต่พี่จากที่ใช้ตัวเนี้ยครใช้ตัวเนี้ยเห็นเลยอะค่ะก็มันเห็นชัดเจนว่ามันมันได้เพิ่มจริงๆไม่ได้โกหกกันละใช่ไหมใทีนี้แล้วพี่คิดว่าไอ้คู่เนี้ย ต้นทุนมันสูงไหมกับที่เราเอ้ยเราต้องซื้อมาใช้เราคิดว่าต้นทุนมันสูงไหมการที่ว่าเรามันมันแพงเนี่ยนั่นคือถ้าใช้แล้วมันไม่ได้ผลมันจะแพงใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้ไอ้คู่นี้ก็ถือว่าไม่แพงดิใช่ไหมตอนแรกก็ว่าแพงนะอ่านี่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติมันขวดหนึ่งเกือบพันอะลิดหนึ่งเกือบพันเ่ยคิดว่าแพงนะแต่ก็ก็พอเข้ามาบอกซื้อเลยนะอืซื้อซื้อทันทีเลยทำได้เลย ยิ่ง <Okay. S 1> บอกว่าเป็นชีวภาพด้วยเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่เคม,มีแล้วก็เลยลองใช้ดูมาตลอดสามที่เดินนะครับก็ตรงนี้นี่พื้นที่ของอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับเนี่ยอำเภอเขาสมิงค่ะอำเภอเขาสมิงจังหวัดจังหวัดรตราตราตำบลเทศมิตรอ,มอไม่ใช่ไม่ใช่ะนะครับอันนี้พี่พี่ทำมาคือได้เก็บมานานหรือยังหรือว่าแคร่รอบนี้เป็นรอบแรกรอบสองอมันได้ผลขนาดนี้ประมาณสามละ อ๋อประมาณสรอบที่แรกนะจะตัดได้ได้เที่ยวรถเดียวรถเดียวสองรถประมาณเนี่ยค่ะนี่มันเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสี่รถขายเป็นเงินแล้วก็ประมาณ4ี่พันห้าพแต่ก่อนแต่ก่อนใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเป็นสองหมื่นกว่าเป็นสองหมื่นกว่าแล้วอ๋อสิบห้าวันสองหมื่นกว่าสิบห้าวันสองหมื่นกว่าแล้วถ้ายังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มที่ด้วยครับนี่ปลามเพิ่งสามบีถ้าพี่ใช้ต่อเนื่องนประมาณสักสี่ร้อยต้นได้อืมสี่ร้อยต้นมันจะได้อยู่แถวนี้เพราะตรงนี้น้าไม่ไม่ค่อยท่วมถึงครับแต่ถ้าแปลงฝั่งถนนไปทางเนี้ยน้ําจะท่วมตลอดอือทีนี้คอมันก็จะเน่าไงคะอืมคอจะเน่าเพราะมันออกมามันก็เน่าเพราะน้ํามันมาแช่ครับ ติดคลองอะครัต้องรอให้เขาเอาขึ้นอีกนิดนึงปีน้าน่าจะดีละเพราะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเยอะละเริ่มมีอ่อนๆให้เราเห็นแล้วมันพ้นระดับน้ําอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเอนนี้เดี๋ยวเขาโตขึ้นโตขึ้นมันก็ช่วยช่วยได้เยอะใช่หให้เขาพ้นดินขึ้นมาความสูงเขาขึ้นมาเดี๋ยวน้ำจะมาก็ไม่กลัวละถ้าพี่ใช้ต่อเนื่องครับไอ้คู่นี้ผมลองนี้พี่เพิ่งใช้แค่สามเดือนสี่เดือนนึงประมาณนี้คถ้าพี่ใช้ต่อเนื่องไปตุ๊กหลังจากแทงพ่นหลังจากแทงชีพ่นชีพ่นอยู่งี้ครับ ตลอดอ่ะพี่รับรองครับไอสองหมื่นกว่าเนี่ยพี่จะอยากได้ผลผลิตเราก็ต้องลงทุนครับใส่ปุ๋ยฉีดยาถ้าเราไม่ทําอะไรมันมันจะมีให้เราค่ะถูกต้องครับเหมือนคนยไม่กินข้าวก็ไม่ได้อะไรหรอกเพิ่มมากเลยเนาะเป็นมระมาทเพราะเมื่อก่อนไม่ได้เราสามครั้งละจดไว้นะมาได้มาเท่าไหร่จดไว้เดี๋ยวเจ็ดหมื่นแปดสองหมื่นไปทันถึงปีเดือนต้นนี้จากสองหมื่นเป็นสี่หมื่น ก็ดูดีพี่ก็ดูดีมาแล้วเนี่ยไม่รู้นะคือผลมันออกมาอย่างนี้ก็ดูตามความเป็นจริงใช่ถูกต้องครับเมื่อก่อนละสามสี่พันสามพันสี่พันนนเงี้ยเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวเขาจะรู้ทุกอย่างคนเนี้ยการทำสวนไก่เขารู้หมดเขาจะบอกแม่เอ๊ะทำไมปาล์มเขาน้หนักเพิ่มอะไรนี่ลุงน้องจะไปบอกนะเขาตัดเสร็จบอกแม่ลุงน้องจะเรียกแม่ว่าแม่ทำไมทลายมันใหญ่นะลูกก็ใหญ่แล้วนะมาดูมาดูมาบอกตลอดทีนี้ไอ้คู่เนี้ยชุดหนึ่งเนี้ย ใช้กับน้ําได้กี่ลิตรจาได้ไหมอันนี้เนี่ยมันจะใช้ถังใหญ่ฉีดถังถังพัน 1, ลิตรถังพันลิตรก็ <จะ S 3> คือคู่นี้เลยค,คู่หนึ่งหนึ่งซองหนึ่งขวดเลยฉีดแล้วทั้งหมดสี่รอต้นนี้ใช้ทั้งหมดกี่ถังพันลิตรประมาณเท่าไหร่ 3, 3นะแม่ทั้งหมดาละถังสามถังประมาณนี้มั้งประมาณสามถังสามถังทั่วอะไรเงี้ยทั้งหมดเลยครัเพราะว่าแม่สั่งว่าต้อง คนชุ่มๆุมครับลงดินด้วยก็ได้อ่าถูกต้องครับถูกต้องเลยแล้วก,ก็จี้ไปที่ดินก็ได้อ่ใชครับเพราะว่าเขาจะก็จะช่วยให้ดินเนี่ยมีมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นด้วยโอเคผมอยากฝากหน่อยครับให้แม่ฝากคนที่จะดูคลิปนี้ต่อไปว่าคนที่ยังไม่รู้จักวร์แพนกับวั์แพนไคโดซานนะครับวัวแพนไอออนเนี่ยนะยังไม่รู้จักแล้วยังไม่กล้าใช้หรือกลัวจะสิกเหมือนแม่ รู้สึกที่แรกอะคิดว่าแพงแพงใช่ไหมแต่พอใช้แล้วถึงจะรู้ว่ามันไม่ได้แพงจริงตัวผู้จะน้อยลงเมื่อก่อนจะมีตัวผู้เยอะไอตัวผู้ไอที่ค่อยๆน้่ยงเนี้ยค่ะมันจะเยอะค่ะจะเยอะค่ะฉีดแค่สามเดือนเองแค่สามเดือนเองค่ะมันก็จะเห็นออกมาเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะทยอยทยอยค่ะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้จะเอามาใช้ฉีดปาล์มฉีดมังคุดฉีดลองกองก็ได้ผล ได้ผลขึ้นมาเยอะค่ะใครยังไม่กล้าใครไมใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยใช้ก็ลองดูลองดูมันเห็นค่ะไม่นานระยะไม่นานใช่ไหมใช่แต่แต่แต่ทีแรกก็คิดว่าแพงนะแต่ซื้อแต่ซื้อแต่ซื้อค่ะที่ซื้อเพราะอะไรมันไม่ใช่เคมีเคมีใช่ค่ะทีนี้พอกล้าซื้อแล้วใช้แล้วไม่กล้าบอกคนในบ้านนะไม่กล้าบอกคนในบ้าน เดี๋ยวเขาว่าแพงเดี๋ยวเขาว่าแม่ซื้อของหลอกซื้อใชขายมาอีกแล้วไม่บอกแต่นี่เรื่องจริงไม่บอกไม่บอกลูกอืค่ะแต่เขาก็ไม่เคยถามแล้วเขาเห็นของเป็นไงแล้วเขาไม่ถามเขาไม่ถามค่ะแต่ไม่กล้าบอกราคาไม่กล้าบอกราคาแต่คุ้มค่ะคุ้มถูกใจคนมันหนมากถนหลิตที่เราได้เนาะถูกใจด้วยคนมาแนะนําด้วยแต่ถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่ซื้อไม่ไมเขไม่เคยซื้ออะไรง่ายๆไง ดีค่ะดีดีมากเลยตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรที่ใช้คู่หูมาสังของเราคือแพนนาโนคือเห็นผลเห็นผลเลยอ่ะเห็นผลจริงๆขนาดระยะไม่นานนะาสองสาเดือนเองครับชัดเจนที่สุดอนี่คือนี่คือคํายืนยันนะครับจากเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะย้ำอีกทีครับสําหรับท่านที่ยังไม่กล้าใช้ลองให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อแม่ก็ได้ นี่ขนาดแรงนะขนาดหน้าแรงนะคะหน้าแรงนะยังเขียวเลยใช่ไม่ได้ให้น้ํานะใบก็ยังเขียวรีบใช้โดยด่วนนะครับแล้วรุ่บอกวันนี้นะครับพวกเรา WCI นยูซนะก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคุณแม่รื่นมากนะครับขอบคุณนะคุณเนยขอบคุณครับแล้วเราจะพบกันต่อไปกับสวนอะไรครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ